อ่าสบายดี อืมมื้อนี้ก็
Humility.
มาเล่นมา
Heroic sacrifice.
ลีโอมอน
I
สมบัติ
from the nightmare called life.
ขอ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 
Kill me.
ได้ได้ได้
Initiate retreat.
ได้แต่ว่าต้องแลกเนาะ
You have been slain.
Finally.
มื้อนี้ก็เล่นโหมดธรรมดา
To me.
บ่ได้ลงแรง พอดีเลิกงานไวก็เลยอัดคลิป อัดคลิปไวหน่อยนึง หรือว่าถ้ามีเวลาก็สิอัดสองคลิป สองคลิปลงไป เอามัน ไปซอยล้างซอยล้างเออ
An enemy has been slain.
ล็อกมันเลย จับล็อกมันเลยนะ มันทำไม มันทำไม
An ally has been slain.
Lend me your speed.
An ally has been
ตายเฮาเลยตาย
My oath means everything to me.
ขอตัวหนึ่งก่อนตาย
You have slain an enemy. You have been slain.
Finally, I am free.
หาไว้นะ ก็ออกลมน้ำเนาะออกลมสิหนึ่ง
Launch attack.
เป็นกระหน่ำโจมตี สีฟ้าๆนะ
An enemy has been slain.
This sword is called the Oath Keeper.
คลิปนี้ก็บ่ได้ตัดต่อเนาะแพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะ จังไดก็เอาลงอยู่ดี ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เล่นมา
Forsaken.
ที่ใส่ตีคลิปก็เป็นหลอด แค่เนี้ยหลอดในมือเนี่ย ใส่หลอดเป็นของต่อสู้เนาะ แล้วก็ เล่นมาจนตาดำตาแดงหมดละ โอลิมอน <laughs> เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตายปะ
Enemy killing spree. You have slain an enemy.
เฮาตาย
You have been slain.
บ่น่าเอ้ย เอ้ยบ่น่าเลย เป็นเป็นตัวลมกะ ตายตายจากสีปกติเนาะเป็นเรื่อง ปกติ
I've come to save you from the nightmare called life.
แต่ว่าบ่ได้โลมทีม
Killing spree!
ทีมขาดเวท ทีมขาดนางเวทไปตัวหนึ่ง เป็นโหมดธรรมดาเนาะครับบ่ได้ซีเรียสบ่เรื่อง
Request backup!
เรื่องตำแหน่ง
Despair is darker than death.
ไผกะ
Request backup!
เอาตัวที่บ่ถนัดมาเล่น โหมดธรรมดา ไปซอยซอย
An ally has slain the turtle!
Lend me your speed.
ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว
Shut down! Mega kill!
มันมันมันมา
An enemy has been slain!
สู้ได้นะแต่ก็เพื่อนใดก็ซ้ำกับเราได้โอเค ออกซับนำ
Is called the Oath Keeper.
บ่แม่นออกซับดอกออกเป็นโลมให้ ให้ฟังเราเกิดไว ได้เงินไวเนาะ
Your team destroyed a turret!
ถ้า ไผมายืนกับเราก็ได้เงินไว
My oath means everything to me.
Killing spree!
เข้าเลย เข้าเลยเข้าเลย
Initiate retreat!
โดนมาซน ตัวที่สอบเรียนมา บ่ตายนะ
An enemy has been slain!
บ่ตายบ่ตาย ถอยก่อน มันสิเอาวะ พอพอ คอยเล่นด้วย
Despair
มันก็ไหลดีเนาะ
than death.
เป็นยังกับกูนี่ฮะ ไปติดหนี้มันบ่
Launch attack!
ติดหนี้นางยิงเนาะนางยิง ไหล
Ally has been slain.
I should be forsaken.
อืม แต่ละตัวมีตัวเอาแบบเข้ายากๆทั้งนั้นเลย แห่งเป็นสู้เนี่ย
I've come to save you
เวลา เวลาเอินมามา
from the nightmare called life.
เวลาเอินมามามันสิเตะออกจากวงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว บ่สน บ่สนก็ไปล้าง
Launch attack! Unstoppable!
มันมันมันนี่ ยอกยอก ขี่มายอก เท่เนาะตัวนี้ขี่ม้าใช่ไหมเนี่ย
Than death.
แบบอัศวินขี่ม้าขี่ม้าแดง <laughs> หมาแดง เนี่ยใส่หลอดจิ้ม หลอดกับหลอดใหญ่พอมาสงสัยปอดใหญ่ สังเกตว่าตัวนี้มันเล่นหมาจนตาแดงเนาะ
Initiate retreat.
เวลาเขาเกมมาใหม่ๆอาจจะเห็น ตาแดงๆบัวแต่ตาเนาะผมมันก็แดงคือกัน เล่นมาหนักเนี่ย เล่นมาหนักโพดนะ
An enemy has been slain.
หูแดงตาแดง
An enemy has been slain.
บ่พัก บ่ผ่อนเลย
You destroyed a turret.
สิเอาบ่ สิเอาบ่ฮะสิเอาบ่ บ่เอาข่อยหนีดิ ตีธรรมดาไป
Our turret has been destroyed. The turtle.
โอเคได้ละกระหน่ำโจมตีเป้าหมายเดียว
The nightmare called life.
มีแต่โตแห่ๆเนาะแห่คือปลาไหลอะ จับก็บ่อยู่ ยินกับเวลาสิจับก็มันก็
I should be forsaken.
มาแล้วมาแล้ว
You have slain an enemy.
เอาวะ
Your team destroyed a turret.
ขอขอขอ
Killing spree.
ฮึบฮึบฮึบ <laughs> ลาดสอดเพื่อนนะอ่ะ แถมไปลูกนะ มาถึง เล่นเป็นซัพพอร์ตกะเงินเงินเงินขึ้นช้าเนาะเกิดช้า เพราะว่าเงินที่ คลิปที่เราขาไปแต่ละโตก็เงินที่เป็นของทีม ตอนนี้ลวงใดก็สิเป็นเวล นักยิงก็ลวงบ่ได้
This sword
โปกิโตก็ลวงบ่ได้
called the Oathkeeper.
เอาเลยสู้ มันอยู่นี่แหละมันอยู่ผมเนี่ยนี่
Lend me your speed.
ว้าว <laughs> ยอกยอกยอก
Our turret has been destroyed. Unstoppable!
โปกิโตมันดัน
I should be forsaken.
โปกิโตมันดัน
Our turret is under attack.
อยากได้โปกิโตอยู่เนาะ
I've come to save you from the nightmare called
เนี่ย มาไหมมาไหม บ่มีหมาซื่อๆถ้ามีหมาเขาสิบวกเลย ตายเป็นตายถ้ามีหมา เพราะว่าได้มาตัวนี้ได้มาแล้วมันดีด ดีดแบบสะบัดเลย เอาบ่มีคนมาซอยอยู่ สวย เอามันมาเตะมันเตะมัน
Monster kill!
โอ้
An ally has been slain.
ขนาดใส่กำจัดเลยยังหมดคาบ่ได้เนาะคำนวณผิดอยู่เอาบ่เอาบ่ตีธรรมดาก็ได้บ่ยอกบ่ยอกพี่เสือ
Fidelity, humility, heroic
กลับก่อนกลับก่อน
sacrifice. I've come to save
เล่นไปเรื่อย
Our turret has been destroyed.
called life.
ๆบ่ฟ้าวบ่ฮ้อนเพราะว่าเล่นธรรมดาบ่ได้เสียดาวใส่ลอดกินไปขี่มาได้อืมเอามันเอามันมัน
An enemy has been slain.
อิหยังก็บ่ได้พอโตเลย
You destroyed a turret.
ได้แต่ป้อม
An enemy has been slain.
ใส่ขอเคลียร์ป้อมมา
Turret is under attack.
มันจิมาเตะมันจิมาเตะกลับบ้านก่อน
This sword is called the Oathkeeper.
เบนเด็กต้า เบนเด็กต้าได้
Your team destroyed a turret.
เอ็ม วี พีเนาะเล่นดีเออไอ้สู้เล่นดีวะน่าจะเป็นสู้แล้วมั้งเบนเด็กต้ามันเป็นตัวที่โกงสู้กับเตะบ่ได้จอห์นสันก็ส้นบ่ได้แถมโดน
I should be.
เอามัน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 
Lend me your speed.
เอามันมันมันเอามันมันมันเอามัน
Killing spree!
ป้อมบ่แตกเอามัน เอามันเอามันมันมัน
Mega kill!
เฮ้ย ไปเห็นยังก็เล็กๆนะหึเดี๋ยวเมื่อกี้นี่วาร์ปได้แล้วก็เฮ้ย
Your team destroyed a turret!
ก็นึกว่าวาร์ปได้ก็ใส่ไอ้นี่ใส่เนาะเห็นมันเป็นหลอดขึ้นมาเนาะโอเคทีมเราแบบเกิดกันทุกคนเลยกำลังไป กำลังไปกำลังไป กำลังไป
Despair is darker than death.
มีมันมีกิจกรรมแบบลดราคานะอ่า ตัวอิหยังวะ ตัวละแปดสิบแปดสิบบาทร้อยห้าสิบจังซี้นะ ร้อยห้าสิบเพชรเนี่ยมันมันลด อยากได้ตัวหนึ่งอยากอยากได้ไอ้ อันนั้นนะ ยินวะ นักมวยอ่ะ อุ้ยได้คิวเสย เอาเอาเอามันมันมัน เอามัน โซนให้เนี่ยทีหนึ่ง ขอคิว
Monster kill.
แบบหยาดคิวหมู่แบบ แต่ว่านักนักยิงมันก็เกิดอยู่เด้เบิ่งทรงนะ เวลสิบสี่ละ
Forsaken.
สามกับเฮาเลย บ่มีมาเด้อบางหามบ่มีมาเด้อ อ่ะ ยังมีหมาแยงแบบหนีโดดไง ย่านเฮาปานนั้นบ่ฮะ เตะมันแหน่เตะมันแหน่เตะมัน
Shut down.
หนีหนี
Shut down.
เก็บหมดเลยนักยิงเขาเก็บหมด สวย
Enemy has been slain.
ยิงต่อสวย
Double kill. Your team destroyed a turret. Team destroyed a turret.
ยินกับ ไอ้บ่แม่นลิ้นลิ้นบ่แม่นยิน มันก็เล่นบ่เป็นเนาะ ฮะได้ส่ำนั้นละ อืมฮะเล่นบ่เป็นก็ตาย บ่ตายเสย เบิ่งสู้กับเบนดิกตา
Despair is darker.
Your team destroyed a turret.
เดี๋ยว อันมื้อหน้า ซื้อ ซื้ออันนั้นมาเล่นซื้อยินมาเล่นนะ เปิดวง เปิดวงมวยแล้วก็เข้าไปต่อยต่อยต่อย มาแล้วมาแล้ว
Humility. Heroic.
โอ้ยมันก็แรงน้ำใจแท้เนาะมาสอยกูเนี่ยก็ได้ อือ อือฮือ
Mega kill.
เนี่ย คิดว่าแรงน้ำใจแล้ว <laughs> คิดว่า คิดว่าแรงน้ำใจ มามาหิวกับเขามา มา
You have slain an enemy.
หิวกับเขามาเลย มึงตาย ไล่ทำไรแบบคนไล่คนทวงหนี้นะ แบบคนกำลังมาทวงหนี้กันนะนะ <laughs> อารมณ์มันเป็นอย่างนั้นไล่ไล่ ไล่ไอ้ลิ้นเนี่ย แบบอารมณ์กำลังคนทวงแบบทวงหนี้กันนะ ไล่จับกันอย่างเงี้ยอย่าต่อยอย่าต่อยอย่าต่อย น้ำมวยสองคน อัดดับได้ใจเลยไงเลยวะ จบจบจบสิบหกนาทีละ อีหยังวะ จบยากปานนั้นเลยติ
Humility. Heroic. Sacrifice.
อืม เอาได้คาเก่าเอาซัพพอร์ตได้คาเก่า คาไรกับโม สู้เฮาหลอดปะเนาะ เรียบร้อยตาย
An enemy has been slain.
ตายปะ
An ally has been slain.
เอาเวลดีกว่า
You have slain an enemy.
พอพอบทเลยนะ
You have been slain.
จับมันโลดเออ
I am free.
สองหนึ่งอ่ะเบิ่งกัน นังมวยลุ่มไง บางดับมันก็สำใส่ตะหมาแล้วต่อยที่มัดเดียวหาย ต่อยมันอีกสวย
Unstoppable!
ใส่ตะหมาสองเอ้มัน เอามันเอามันมันขาปอมเลยเดี๋ยววะ ต่อยใช่ไหม เรียบร้อย ในยิงตัวนี้ก็น่ารำคาญหลวงมันบ่ได้ เป็นตัวที่แก้ทาง ทางดับได้ได้ดีที่สุดเลย โดนนักยิงเขาโดน ยินมันก็ได้สำนันละ
An ally has been slain.
ได้สำนันละ คือสิจบอย่างเนาะ เบิ่งทรงแล้ว
This sword
อย่าเตะอย่าเตะ
Oathkeeper.
อย่าเตะ มัวแต่เบิ่งว่ามันเอาหลอดบ่ มันบ่เอาไม่ใช่เอาคน
The enemy has slain Lord. An enemy has been slain.
ไปไปไปอย่าหนีมาทางกู
Enemy rampage.
นี่ เนี่ยมันโกงไงมันยิงอ่ะ
Initiate retreat.
เออล็อกมันโลด บ่มีเพื่อนตามเด้อบังหำ
Initiate retreat.
เรียบร้อยวะเรียบร้อยวะโอ้ถ้าเพื่อนตามสักหน่อยสวยเลยนะ
Shut down.
เออ
Double kill. Initiate retreat.
เปลี่ยนกันเตะไปเตาหัวอยู่เขาเตะนะ
Mega kill.
อืม เขาเล่นเนี่ยไปเตาหัวเลยนะเปลี่ยนกันเตะ ไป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 อย่าได้ใจ หลายนาทีอยู่ตอนนี้ เมเด็กตาก็เป็นลูกหักของอีกคนนึง
An ally has been slain.
ยอมคือกันข่อย <laughs> เมลิซา ไปประมาทเขาหลายเด้เขาเก่งเลยนะ
Unstoppable!
ถ้าเขาบกเกิดเขาก็ศิษนาเขาละมั้ง
Shut down. Enemy killing spree.
คลิปนี้ก็มีตัดต่อเนาะยาวก็ยาว ลงอย่างเดียวบ่สน <laughs> ลงอย่างเดียว
Means everything to me.
มาตีมาตีละ เอามันมันมัน โบถึงนะ
Despair.
หลอดว่านอนอย่างนี้ฮะ
An ally has been slain. Initiate retreat.
อย่า เตะกันตัวถีบมันเหมือนแนวเลย
Finally.
ฮัน
You have been slain.
Finally.
Enemy rampage.
โอเค
Our turret is under attack.
เงาเติบแล้ว คลิปยาวโพดอ่ะโอเค ยาวก็ยาวสร้างมัน โอ้เป็นเป็นเน็กตามันก็ออกออกโลมนี่วะบ่เห็นบ่เห็นเนาะ น้องยังวะ
Our turret is under attack.
ออกลมสีฟ้าออกความสีฟ้า
Is under attack. Our turret has been destroyed.
โอเคเบิ่งท่าคือสิแพ้ คือสิแพ้คือสิแพ้
Enemy has been slain.
อืมโดนยินจิม <laughs> โดนยินจิม
An ally has been slain.
เอาวะ
Lend me your speed.